ตอนนี้ก็เวลา4 ทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับ มาชมบรรยากาศงานลอยกระทงนะครับ ที่สวนเบญจสิริเนี่ยครับมาดูจำนวนกระทงที่ เพื่อนๆหรือ ประชาชนทั่วไปที่มาลอยกระทงกันนะครับ ที่มาลอยที่สระแห่งนี้นะครับ ดูนะครับเพื่อนๆจำนวนกระทงนะครับ ก็ต้องยอมรับเลยนะว่ามากมายก่ายกองนี่ประมาณ4 ทุ่มกว่านะจะ5 ทุ่มแล้วนะครับ แต่ตอนหัวค่ำนี่คนคึกคักมากเลย4 ทุ่มกว่าคนยังหนาแน่นอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ น่าจะลอยกันถึงเที่ยงคืนตี 1ตี 2ลอยกันทั้งคืนละมั้งนะครับคืนนี้ แต่ว่าบรรยากาศโดยรวมนะครับ เนี่ยเป็นบรรยากาศแบบธรรมชาติแบบล้วนๆนะครับ ไม่มีสีสันนะปีที่แล้ว รู้สึกว่าจะมีหน่วยงานไหนเขาจัดงานผมก็ไม่รู้เหมือนกันสีสันสวยงามมากเลยนะผมก็มาที่นี่นะ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ โอ้โห ไฟแสงสีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ทั้งในน้ำทั้งบนบกโอ้โหสาดส่องกันแบบว่าโอ้โห ตรงศาลาตรงนี้ก็ดูสวยงามมากนะแต่ปีนี้ไม่มีนะครับ ปีนี้ไม่มีก็ลอยกันแบบธรรมชาติเนี่ยแหละครับ มีแต่ประชาชน ทั่วไปนะมาลอยกันเองนะครับโอ้โหข้างหน้านี่ก็คึกคักนะเพื่อนๆนะตื่นเต้นนะครับ โอ้โห การที่แบบว่ามีคนมาลอยกระทงกันเยอะๆนี่ทำไงทำให้พ่อค้าแม่ขายเนี่ยแหละครับ โอ้ขาขาย กันอย่างสนุกสนานเลยนะครับ เม็ดเงินสะพรั่ง ในตลาดเนี่ยก็คือมีเม็ดเงินลงไป ทำมาหากินกันคึกคักนะครับนี่ เพิ่มรายได้ให้กับประชาชนทั่วไปที่ โอกาสในวันนี้บางคนก็ทำกระทงมาขาย ก็ได้กำไรกันไปนะครับ ได้เงินใช้กันไปนะครับสำหรับคนที่ลอยก็โอ้ไม่มีใครน้อยคนนะที่จะมีเวลามาทำเอง ก็เอาที่สะดวกนะครับ ซื้อกันนะครับ มาลอยคนละราคา 20 40 60 80 ไม่แพงนะครับ เนี่ย101อะไรก็เต็มที่แล้วละครับ เนี่ย โอ้โหเนี่ยนะครับดูบรรยากาศฝั่งโน้นคือโรงแรม น่าจะเป็นมาริออตหรืออะไรนี่แหละครับนี่โรงแรม นี่คือห้างใหม่นะครับตอนนี้เอ็มสเฟียนะฝั่งนี้นะครับ นี่คนยังมาลอยกันถึงคึกคักอยู่เลย นี่คือบรรยากาศในสระข้างในนะครับเนี่ยน้องๆฝรั่งเนี่ยมากัน2คนนะสาวๆฝรั่ง2คนเนี่ยเขาก็มาลอยกระทงนี่ครับ เขาจะลอยกระทงกันแล้วนะครับเขาก็ถ่ายรูปกันเซลฟี่กันนะครับ สนุกสนานนะครับเป็นบรรยากาศที่สนุกสนานนะงานลอยกระทงเนี่ยนะครับ เพียงแต่ว่าไม่ได้เกียรติจัดงาน ถ้าจัดงานมันจะคึกคักเลย มีเสียงเพลงเปิดโอ้แบบเหมือนงานวัดนะสนุกนะครับ เดี๋ยวผมจะนำบรรยากาศงานวัดอีกที่หนึ่งให้เพื่อนๆชมนะนี่แต่ที่นี่แบบว่าไม่มีเสียงเพลงอะไรนะครับ แบบลอยแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยนะครับ กรุงเทพเขาก็เปิดพื้นที่ให้นะ ของสวนเบญจสิรินี่แหละครับ ให้พี่น้องประชาชน มาลอยกันนะครับ นี่ตามธรรมชาติเลยนะครับ เนี่ยดูนะครับเนี่ยตอนนี้จะ5 ทุ่มแล้วนะ คนยังเยอะอยู่เลยฮะ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะ ข้างหน้ารถติดนะเพื่อนๆนะ ข้างหน้าถนนสุขุมวิทเนี่ยรถติด โอ้ ถ้าใครขับรถมาก็ต้องทำใจนะครับ นี่มาดูกระทงครับที่กองกองอยู่นะครับ ในสระนี้นะครับ โอ้โห ไม่รู้มีจำนวนกี่หมื่นกี่พันกระทงอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยรอบๆสระเลยนะครับ มาลอยกันนะครับ นี่ ดูบรรยากาศนะตื่นเต้นนะครับ ก็มันเหมือนเป็นการท่องเที่ยวนะครับ คนที่มาลอยที่นี่ไม่ใช่คนไทยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วคือคนพูดภาษาไทยนะแทบแบบได้ยินแบบได้น้อย มีฝรั่งต่างชาติมีพี่น้องชาวพม่านี่เยอะครับ ชาวพี่น้องชาวลาวพี่น้องชาวเขมรอะไรที่มาทำงานในประเทศไทยอ่ะชาวเวียดนามภาษาเวียดนามอินโดนีเซียโอ้โหแล้วก็ หลายๆพื้นที่นะเพื่อนๆเนี่ยโอ้โหแบบมาลอยกันนะ ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับเพื่อนๆนะ ผมก็พยายามนำบรรยากาศโดยรวมมาฝากเพื่อนๆนะ ตอนนี้ นะมันดึกแล้วเนี่ย 4 ทุ่มกว่าแล้วนะ กรุงเทพเขาลอยกันทั้งคืนนะบางที่นะไม่ต้องลอยในสระบางทีตามสถานที่ท่องเที่ยวผับบาร์เนี่ยเขาก็จัดลอยกันนะครับ ลอยกระทงเนี่ยมันเป็นประเพณีอ่ะเป็นประเพณีของไทยเนี่ยนะครับ หลายชาติก็มีนะประเพณีลอยกระทงไม่ใช่เฉพาะมีในประเทศไทยนะมีทั้งจีนทั้งอินเดียทั้งลาวทั้งพม่าทั้ง หลายประเทศนะครับ มีการจัดประเพณีงานลอยกระทงคล้ายๆกันนะครับโดยเฉพาะอินเดียเนี่ยเขาก็จัดเหมือนกันเพราะฉะนั้นคนอินเดียเขาก็จะมาลอยกระทงแบบไทยๆของเรานี่ก็เยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆนะนี่ที่เพื่อนๆเห็นข้างหลังเนี่ยนะเขาก็ไม่ได้พูดภาษาไทยกันนะบางทีผมก็ไม่รู้ว่าเขาพูดภาษาอะไรกันนะโอเคนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราชม EP ต่อไปเดี๋ยว EP นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะยาวไปนะเพื่อนๆ